อ่ะมาติดตามในเรื่องการ Kick Off ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งก็มีการรณรงค์ลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม เพื่อหยุดความสูญเสียหยุดรถให้คนข้ามทางทางม้าลายค่ะ ติดตามข่าวนี้กันค่ะ นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดกิจกรรมการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม ก็คือที่บริเวณทางข้ามหน้าโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคารตำบลตลาดอำเภอเมืองมหาสารคาม โดยมีร้อยตำรวจเอกตนุพลพันสวัสดิ์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคามพร้อมหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนจิตอาสา นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทุกภาคส่วนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยกิจกรรมเทื่อนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เกิดกระแสการรับรู้ เกิดจิตสำนึกถึงความสูญเสีย การขับรถอย่างมีวินัยและปฏิบัติตามกฎหมายค่ะ โดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดมหาสารคามได้จัดกิจกรรม การรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามขับเคลื่อนการดำเนินการ Kick Off พร้อมกันทั้งจังหวัดในทุกอำเภอค่ะ และดำเนินการต่อเนื่องในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของทุกเดือนค่ะ
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่า ตามที่รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ ประธานกรรมการนโยบายการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติ ได้มีการมอบนโยบาย ให้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนทุกจังหวัดดำเนินการตามมาตรการ ป้องกันอุบัติเหตุทางถนน เน้นสร้างการรับรู้และความตระหนัก ด้านความปลอดภัยทางถนน โดยเฉพาะผู้ขับขี่นะคะ ให้มีจิตสำนึกค่ะพี่เอ๋ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตระหนักถึงความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น จากการขับรถที่ไม่มีวินัย และไม่ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนดนั่นเองค่ะ
ส่วนหลายก็ฮู้จักอยู่แต่บ่ค่อยเฮ็ดนำค่ะ
ใช่ค่ะ
ทางมักลายคันเฮาเห็นเฮาต้องชะลอความเร็วลง โดยเฉพาะบริเวณหน้าโรงเรียนน้องตุก
ใช่ ใช่
แต่ส่วนหลายบ่ค่อยชะลอ
จะใจร้อนไง
ฟ้าวฟ้าว
รีบ ค่ะ ธุระเยอะมาก แล้วก็ทุกวันนี้คนจะอารมณ์ร้อนมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะพี่เอนะ
เนาะ
ใช่
ต้องปรับใหม่ปรับวิธีใหม่เพราะว่า
ต้องปรับใหม่ นะคะ
ฐานสูญเสียคือว่านี่มันเสียหายหลายกว่า
ใช่ค่ะ
ที่เฮาจะชะลอแค่ลดลดความเร็วลงแล้วเวลามันมันอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแค่นั้นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ขับรถต้องมีวินัยนะ แล้วก็ต้องใจเย็นนะคะ ต้อง
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องช่วยกันน่ะ อืม รักษาระเบียบวินัยการจราจรให้ดีนะคะ
แม่นค่ะ อันนี้ก็ซอยกันทาสีขาวสีแดงแสดงสัญลักษณ์ทางการจราจรนะคะ
อืม ค่ะ